สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่นะคะ วันนี้ก็เป็นคืนวันพุธนะคะเพื่อนๆ วันนี้ฝนก็ตกทั้งวันเลยนะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้ไปขายของนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ฝนก็ยังตกปล่อยๆนะคะ มามีหนักมั่งแล้วก็เบามั่งนะคะ ตกอยู่ทั้งวันนะคะ ดีนะคะที่ที่บ้านของเราน้ำไม่ท่วมนะคะ ถ้ามาหลายๆวันบางทีก็ท่วมเหมือนกันนะคะ ฝั่งทางหลังบ้านของเรานะคะ ก็ติดกับทุ่งนานะคะ แต่ ก็ใกล้ๆกับลำโพงนะคะ สายแม่น้ำนะคะ บางทีเขาก็ล้นเข้ามาเกือบๆจะถึงหลังบ้านนะคะ แต่ปีนี้น่าจะไม่ไม่ท่วมนะคะ หรือไม่แน่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ค่ะปลาหมึกของเรานะคะ ก็ทำไว้ตั้งแต่วันอังคารนะคะ ทีแรกคิดว่าจะทำเพิ่มวันนี้นะคะ ไปตลาดนะคะ แต่ฝนตกเราก็เลยไม่ทำเพิ่มนะคะ เราก็เก็บแช่น้ำแข็งเมื่อเช้านี้ทีนึงแล้วนะคะ เปลี่ยนน้ำนะคะ ตอนนี้ก็ จะสี่ทุ่มแล้วนะคะ เราก็มาดูปลาหมึกของเรานะคะ น้ำแข็งก็ ละลายแล้วเหมือนกันนะคะ เราก็จะเปลี่ยนใส่น้ำแข็งใหม่แล้วก็น้ำใหม่นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็น่าจะโดนฝนเหมือนกันนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ วันนี้ไม่น่าจะมีใครไปตลาดนะคะ ถึงจะเป็นคลองขมทองถมใหญ่ก็ตามนะคะ เราก็ไม่ได้ไปเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าวันพรุ่งนี้นี่ก็ฝนจะหยุดหรือเปล่านะคะ ไม่รู้พายุจะเข้ากี่วันนะคะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเราอยากจะทำปลาหมึกให้สวยๆเราต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ ถ้ามีเวลาเราจะเปลี่ยนเช้าเย็นเลยก็จะดีนะคะ ยังสวยๆอยู่เลยนะคะ เราต้องเก็บรักษาให้ความเย็นเย็นอยู่ตลอดนะคะเพื่อนๆ อย่าปล่อยให้เขา แบบว่าขาดความเย็นเมื่อไหร่นี่ปลาหมึกของเราจะเป็นสีม่วงแล้วก็จะมีกลิ่นเหม็นคาวนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าอากาศเย็นๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ มือเราจะล้วงไปไม่ได้เลยนะคะ ส่วนตัวก็กำลังพอดีเลยนะคะ ตัวไซส์รุ่นนี้นะคะ หารายได้ไปหนึ่งวันแล้วนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้วันอาทิตย์นะคะ เขาก็ปรับบำรุงปรับปรุงที่ดินนะคะ เพราะว่าดินทรุดเยอะนะคะ ว่าจะหยุดสองอาทิตย์นะคะ เราก็ขาดรายได้ไปอีกสองนัดนะคะ ส่วนวันพุธนี้ก็อยู่ที่เดียวกันนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะหยุดเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่า คนจัดนี่คนละคนกันนะคะ ถ้าหยุดทั้งอาทิตย์ทั้งวันพุธเนี่ยเราก็แย่นะคะ เป็นสี่นัดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นตลาดนัดใหญ่นะคะ เราก็พอได้กำไรอยู่ตรงนั้นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาปลาหมึกออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เราใส่ไหมนะคะ ว่าจะสวยอยู่หรือเปล่านะคะ เราต้องเทน้ำออกก่อนนะคะ ความเย็นจะไม่เย็นเท่าไหร่นะคะ เราต้องเทน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆเราก็ใส่น้ำแข็งเสร็จแล้วนะคะ เวลาที่เราแช่ตอนคืนนะคะ เราก็ใส่น้ำเยอะๆได้เลยนะคะนะคะ ปริมาณแค่นี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะให้น้ำในท่วมท่วมปลาหมึกของเรานะคะ เวลาเราไปขายนี่เราใส่ไม่เยอะก็ได้นะคะ เพราะว่าเราถึงตลาดแล้วแป๊บเดียวเราก็จะขึ้นปลาหมึกขายแล้วนะคะ แต่ถ้าเราเก็บตอนคืนนะคะ เพื่อนๆเราจะต้องใส่น้ำเยอะๆนะคะ ใส่น้ำแข็งเยอะๆเลยนะคะ ถ้าเป็นถังเบอร์สิบหกนี้จะใส่ลงสองถังเลยนะคะ เราก็จะยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะเราทำตั้งแต่วัน วันเสาร์เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ พอดีเรา วันจันทร์เราก็เจอฝนนะคะ วัน อาทิตย์เราก็ขายไม่หมดนะคะ เพราะว่าเราก็ทำเผื่อไว้เยอะนะคะ พอดีวันจันทร์เราก็มาเจอฝนนะคะ แต่วันอังคารเราก็ขายลงจุดเดียวนะคะ ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะคะ หมดอยู่ที่สิบโลนะคะ สิบกว่าโลนิดๆนะคะ ส่วนวันพุธวันนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกนะคะ ไม่รู้ว่าวันไหนนะคะ ฝนจะหยุดนะคะ แต่ถ้าตกปล่อยๆ ถ้าพรุ่งนี้ ไม่ไม่หนักนะคะ ก็อาจจะไปนะคะเพื่อนๆ ดีนะคะที่เราไม่ได้ทำเพิ่มนะคะ ปกติเราคิดว่าจะทำเพิ่มวันนี้อีก ยี่สิบโลนะคะ แต่ฝนตกตั้งแต่ตอนคืนเลยนะคะ เราก็เลยไม่ทำเพิ่มนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าฝนจะหยุดจะได้ไปตลาดหรือเปล่านะคะ ถ้าเราทำเยอะนี่เราก็จะได้เก็บเยอะนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเปลืองน้ำแข็งไปอีกนะคะ แต่ถ้าเราหยุดไม่หลายวันจริงๆ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องแช่ฟิตนะคะ เพราะว่าแช่ฟิตบางทีเขาอาจจะแห้งนะคะ กว่าเขาจะเด้งกลับขึ้นมานะคะ ถ้าเราปั่นไม่เด้งจริงๆนี่ก็ จะไม่เด้งเลยนะคะ ก็จะแฟบอยู่อย่างนั้นนะคะ นะคะ เย็นมากทีเดียวเลยนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะต้องเปลี่ยนน้ำกับน้ำแข็งอีกนะคะ ปลาหมึกนี้คู่กับความเย็นนะคะเพื่อนๆ ถ้าความเย็นไม่ถึงปลาหมึกของเราจะมีกลิ่นทันทีนะคะ ถ้าความเย็นเราได้นะคะ เราเก็บละได้หลายวันเลยนะคะ แต่ปลาหมึกของเราก็จะเป็นรสชาติจืดนะคะ เพราะว่าเราแช่หลายวันนะคะ ตอนเราทำใหม่ๆนี่อาจจะกำลังรสชาติกำลังพอดีเลยนะคะ เราคิดว่าวันนี้จะทำปากเพิ่มนะคะสิบโลแล้วก็ทำหนวดนะคะ เนี่ยปากของเราเหลืออยู่สามไม้นะคะ ส่วนตัวนี้เราทำใหม่นะคะ เนี่ยส่วนปลาหมึกดำนี่ก็สวยๆนะคะ แต่เสียอย่างเดียวนะคะปลาหมึกดำ ก้อนนี้นะคะ เขาจะเป็นตัวแบบขาดครึ่งนะคะ หนวดจะไม่ค่อยมีนะคะ ส่วนหัวจะไม่ค่อยมี แต่ก็ยังดีนะคะ ที่เขาไซส์ใหญ่นะคะ เก็บไปก็ยังดูสวยอยู่นะคะ ถึงจะไม่มีหนวดเท่าไหร่นะคะ แต่เนื้อเขาหนานะคะเพื่อนๆ ให้เขาลอยน้ำได้เลยนะคะ ปลาหมึกของเราก็จะเด้งนะคะ เนี่ยตัวนี้ทำตั้งแต่วันเสาร์นะคะ ถ้าความเย็นเราถึงเนี่ยปลาหมึกของเราจะสวยอยู่ตลอดนะคะ เจอฝนอย่างนี้เราก็จะต้องทำใจนะคะเพื่อนๆ ก็หมดแล้วนะคะ อีกตรงนี้ก็เป็นเงินประมาณ สามพัน กว่าบาทนะคะ เกือบจะ สี่พัน เลยนะคะ เราคิดว่าวันนี้ถ้าฝนหยุดเราก็จะไปแค่นี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นดังที่คิดนะคะเพื่อนๆ พรุ่งนี้ก็จะต้องรอลุ้นต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ เราต้องเก็บแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยให้น้ำเขา เนี่ยค่ะ เก็บประมาณแค่นี้นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ต้องลุ้นวันพรุ่งนี้กันแล้วล่ะค่ะ ว่าเราจะได้ไปขายหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ